ดวงรายวันของวันพุธที่ 28 เดือนกันยายน 2565 นะครับ วันพุธคือเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์อยากจะรู้นะครับว่าจะต้องเสริมดวงอย่างไรในคนวันพุธนะครับ ติดตาม ดวงรายวันของอาจารย์คลิปนี้จนจบเลยนะครับ จะมีวิธีการบอกว่าวันต่างๆเนี่ยวันนี้จะเสริมดวงอย่างไร ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรอยากปรึกษาส่วนตัว มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์ นะแล้วก็เข้ามาโอนเงินจองคิวกันไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่น คุณสามารถที่จะ เข้าไปดูที่ inbox ของแพลตฟอร์มนั้นๆได้เลยนะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับ ช่วยกดหัวใจกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆ ท่านที่ยังไม่ติดตามติดตามกันด้วยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ มาดูว่าคนเกิดทั้ง 7 วันดวงคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่6ไม้เท้านะ วันนี้เนี่ยนะเกณฑ์ชะตาของคุณกิจการมีความสำเร็จจะทำอะไรก็ดีขึ้นนะปัญหาก็ถูกแก้ได้อย่างประสบความสำเร็จและดีงาม การเงินวันนี้นะครับ การลงทุนมีผลกำไรนะครับ การค้าการขายดีมาก สุขภาพนะวันนี้ถือว่าแข็งแรง คนโสดจะได้พบความรักที่ถูกอกถูกใจนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ นะคุณจะได้รับของขวัญของรางวัลหรือสิ่งดีๆจากคนรักของคุณทำให้แปลกใจ วันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ให้ไปทำบุญกับ ถวายสังฆทานนะครับ มีหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญแสงสว่างนะครับ การศึกษา สีที่ใช้เสริมดวงวันนี้ใช้สีฟ้านะครับ มาดูท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะกิจการของคุณ เริ่มประสบความสำเร็จ บางคนเนี่ยเริ่มต้นทำกิจการใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆเข้ามาดีมาก การเงินช่วงนี้ไม่ได้เก็บเลยนะครับ มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเหลือนะครับ แล้วก็สุขภาพนะครับ คนที่ป่วยก็จะหายนะครับ แข็งแรงดี คนโสดนะครับ วันนี้เนี่ยจะทำอะไรจะมีคนเข้ามาแอบชอบแอบรักคุณอยู่นะฮะ คนที่มีคู่เนี่ยนะครับ จะได้รับอะไรดีๆจากแฟนนะครับ แต่คุณเป็นคนขี้งอนนะครับ ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างเล็กๆน้อยๆ คนวันจันทร์วันนี้เสริมดวงด้วยการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปไหว้ไปขอโชคขอลาภจากพระพิฆเนศนะครับ เวลาไปทำบุญก็อย่าลืมชุดสังฆทานนะ ไปเสริมดวงด้วย เติมน้ำมันตะเกียงนะครับค่าน้ำค่าไฟวัดทำบุญการศึกษา แล้วสีเสริมดวงในวันนี้นะครับใช้สี ม่วงครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับได้ไพ่5ดาบนะฮะ ในวันนี้นะครับกิจการของคุณมีเกณฑ์ปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับคุณเป็นคนที่ อดทนต่อสู้กับทุกอุปสรรคนะครับการเงินถือว่ายังมี รายจ่ายนะครับที่เกินตัวอยู่ต้องคอยปรับให้ดีๆนิดนึงนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังโรคกระเพาะอาหารเนื่องจากคุณเป็นคนคิดเยอะนะครับคนโสดนะครับวันนี้ ความรักของคุณนะฮะมักจะมีคู่แข่งต้องค่อยๆ นะครับเอาชนะใจเขาให้ได้ คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ต้องบอกว่าดวงชะตา ยังไม่ค่อยราบรื่นปัญหาไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ คนวันอังคารวันนี้เสริมดวงด้วยการ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ องค์พระพรหมนะครับ ไปถวายสังฆทานกับพระหรือวัดใหญ่ๆนะครับทำบุญโรงพยาบาลนะครับทำบุญการศึกษา สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับใช้สีส้มครับท่านที่เกิดในวัน พุธ เชิญครับ มานะครับคนวันพุธในวันนี้ต้องบอกว่า กิจการงานของคุณนะครับได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะฮะจะได้รับสิ่งดีๆกิจการเริ่มใหม่นั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองจะต้องขยันให้มากขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้น การเงินครับช่วงนี้เก็บเงินหน่อยเนาะได้เงินมาก็ไม่ค่อยเหลือนะครับ สุขภาพครับในวันนี้ ต้องดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะครับนะเพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยได้ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณยังไม่สมหวังนะครับแต่ก็มีลุ้นนะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักดีนะฮะ มักจะมีความเห็นอกเห็นใจกันแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมดวงคนวันพุธต้องใส่บาตรพระประจำวันเกิด ทำบุญน้ำฉันน้ำใช้ถวายผักผลไม้นะครับอาหารที่เป็นเส้นๆนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงพุธกลางวันใช้สีขาวนวล พุธกลางคืนใช้สีม่วงเหมือนเดิมนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี นะครับได้ไพ่ The Chariot นะฮะวันนี้กิจการของคุณเหนื่อยนะครับเพราะว่าจะต้องทำเองทุกอย่างเลยนะครับการเงินนะครับจะต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายพอสมควรนะครับสุขภาพต้องระวังเรื่องกระดูกนะครับระวังปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยการอ่อนเพลียครับ คนโสดนะฮะวันนี้ถือว่า ความรักของคุณอยู่ในระหว่างทางเลือกเอ๊ะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณอย่าเชื่อนะครับคนที่มายุแย่ให้ความรักของคุณ ต้องมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นดูแลความรักของคุณด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้วันพฤหัสนะฮะเสริมดวงด้วยการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไป บูชาหลวงพ่อโตนะครับวัดใหญ่ๆนะครับวัดใกล้ๆน้ำวัดโบราณนะครับ หรือวัดที่มีพญานาคจะช่วยเสริมดวง นะครับแล้วก็ไปปล่อยปลาสัก10ตัวนะครับสีเสริมดวงในวันนี้นะครับ เน้นเป็นสีฟ้าครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ได้ไพ่3ดาบนะครับกิจการในวันนี้นะครับ ให้ระวังปัญหาการทะเลาะความขัดแย้งหรือไม่ค่อยลงรอยกันกับคู่ธุรกิจนะครับ ส่วนการเงินนะครับวันนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเพราะลงทุนไปก็มักจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ สุขภาพนะวันนี้ก็มีเรื่องขัดอกขัดใจนะฮะ ดูแลนิดนึงเพราะว่านะครับบางคนมักจะอารมณ์ร้อนนะครับคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับรักใครก็ ไม่ค่อยสมหวังคนที่มีคู่ครับวันนี้จะมีปัญหากับแฟนนะครับไม่ค่อยลงรอยกัน วันศุกร์นะครับวันนี้แก้ไขดวงชะตาด้วยการ ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับทำบุญโรงพยาบาลทำบุญกับพระสงฆ์แก่ๆนะครับถวายไม้เท้าสังฆทานยาและสีที่ช่วยเสริมดวงวันนี้ ให้ใช้ สีขาวนวลนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ โอเคนะครับได้ไพ่ The Hermit นะฮะช่วงนี้ วันเสาร์มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีการเดินทางไกลนะครับแล้วก็จะ ทำให้กิจการงานดีขึ้นต้องไหว้พระเสริมดวงนิดหน่อยนะครับการเงินคนวันเสาร์นะเป็นวันที่ต้องใช้จ่ายนะครับวันนี้ต้องวางแผนดีๆ สุขภาพนะฮะให้ระวังในเรื่องของ ความคิดความเครียดนะครับคนโสดวันนี้ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่ชอบนะเงียบๆสันโดษนะครับบางครั้งมีใครมาจุกจิกวุ่นวายก็จะไม่ชอบ คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ถือว่าความรักมักจะอยากอยู่ห่างๆกันสักนิดนึง นะครับไม่ต้องมาจุกจิกมากเพราะทำให้หงุดหงิดได้นะครับวันนี้อยากให้ เสริมดวงในการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปถวายสังฆทานให้กับพระแก่ๆนะครับ แล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์สังฆทานยานะครับล้างห้องน้ำวัดและสีที่ใช้เสริมดวงเป็นสีดำนะครับ สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะครับ ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์นะแล้วก็เข้ามาโอนเงินจองคิวกันไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถที่จะเข้าไปดูที่ inbox ของแพลตฟอร์มนั้นๆได้เลยนะครับ